อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมเพจแปลไงนะครับเพื่อนๆอยากจะทราบว่าประโยคนี้คำนี้แปลไงเพื่อนๆมาติดตามช่องผมนะครับ เมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วโดยประมาณนะครับผมไปถอนฟันมานะครับไปถอนฟันแล้วก็ทีนี้ ถอนมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ก็ยังรู้สึกว่ามีปวดๆอยู่มีอาการบวมในช่องปากอยู่นะครับตรงเหงือกตรงตำแหน่งที่เราถอนฟันนะครับและคุณหมอได้ให้ยาฆ่าเชื้อให้ผมทานเรียบร้อยวันนี้ผมกินยาฆ่าเชื้อเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆในภาษาอาหรับคำที่ผมได้มาจากตรงนั้นนั่นก็คือถอนฟันนะครับในภาษาอาหรับเราพูดไงนะครับ ถอนฟันคำง่ายๆที่ใช้กันในภาษา เป็นภาษาบ้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจคำว่าตุชิลอัสนานอานะอุชิลอัสนานชัลไลตุลอัสนานคือถอนฟันไปแล้วนะครับหรืออัคละอัสนานตัคละอัสนาน ประมาณนี้นะครับส่วนศัพท์ต่อไปผมรู้สึกว่ามีอาการบวมอยู่ตรงเหงือกของผมนะครับ حسيت بالإحساس اللي حسيت يكون في انتفاخ باللثة ตรงเหงือกมีอาการบวม اللثة منتفخ الانتفاخ ก็มีบวมนะครับ ต่อไปนั่นก็คือยาฆ่าเชื้อที่คุณหมอให้มาให้ผมทานนะครับผมทานไปหมดเรียบร้อยนะครับ อัลมอดัดฮายวีคือยาฆ่าเชื้ออักัลตุอัลมอดัดฮายวีลิมุดดะอุสบัวผมทานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้นะครับการถอนฟันของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมัชกูรีน